ปลากดเหลืองตัวละบาทตัวละแปดสิบตังค์
มีอยู่ อ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
ยังไม่เข้ามา
อ่าเดี๋ยวรอต้องรอสักพักหนึ่งกำลังจะเอาขึ้นมาเพิ่ม
อ๋อก็มีอยู่ปลากด
มีค่ะ
ปลาอย่างอื่นปลาจระเม็ดปลาอะไรมีไหมครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเพาะ
เพิ่งเริ่มพอจะมีหมดเลยปลา
มีค่ะมีค่ะ
ช่วงไหนที่มีครับ
อ่าน่าจะเป็นประมาณกลางกลางพฤษภาน่าจะได้ครบ
อ๋อกลางกลางพฤษภาจะ
มีกระโห้
อ่า
กระโห้ปลาจระเม็ดมีเพิ่มเติม
อ่าโหปลาจระเม็ดมี
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาแรด
ปลาแรด
อ่า
มีหมดเลย
มีค่ะปลาตองกายก็มี
อ๋อตองกายก็มี
มีค่ะ
อ๋อเยี่ยม
เราหวานหวานบ่
มาอัปเดต ปลา
ปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอจ้า
โอ้อัปเดตครับนี่ชมครับ ตัวเท่าไหร่ก็
สวยสวยค่ะเอานี่บาทบาทห้าสิบสวยวันนี้
ตัวตัว นี่คือบาทห้าสิบ
ค่ะตัวใหญ่แล้วอันนี้
อืมอัปเดตใหญ่โตมากบาทห้าสิบที่วันนี้วันที่ยี่สิบ
ค่ะ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับปลาหมอ หมอยังนี่
หมอเทศหมอใหญ่นะคะ
หมอเทศหมอใหญ่
หมอพันใหญ่พันยักษ์
นี่ครับสุดยอด
ค่ะ
ตัวละบาทห้าสิบมีแล้วครับมาเลย
ค่ะ มีแล้วจ้าสวยๆค่ะวันนี้
ครับ อันนี้คือ
ดุกอุยค่ะ
อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาดุกอุยจ้า
ปลาดุกอุยตัวจักบาท
ตัวละบาทยี่สิบตังค์
บาทยี่สิบตังค์
อ่า
งามงามเลยละ นี่ครับบาทยี่สิบที่ร้านทองพันปลาเยี่ยมยอด
จ้า
หมายถึงว่าปลาดุกอุย
จ้าพี่อุย
อายุเท่าไหร่
วันนี้เดือนกว่าๆแล้วนี่
อ่าอันนี้เดือนกว่าๆครับ
จ้า
เยี่ยมยอดอัปเดตให้ดูครับ
จ้า
เวะ
อันนี้คือปลา
ตีน
จีน
ปลาจีนสวยๆตัวละเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสตางค์
ห้าสิบตังค์อ๋อตัว
สองร้อยตัวร้อยบาทจ้า
นี่ นี่เยี่ยมยอดครับ งามๆ
อันนี้เป็นจีนเฉาค่ะตัวนี้จะโตไว
ตัวไวสุดยอดสุดยอด อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลานิล
ตัวเท่าไหร่
ตัวละสามบาท
ปลานิลหมันมานี่
ไม่หมันค่ะถ้ามันไม่มีไม่จะไปขายตัวนี้ธรรมดานะ
อันนี้ปลานิลธรรมดาตัวละสามบาทตัวใหญ่แล้วครับนี่
จ้าจ้าจ้าพอทอดแล้ว
อ๋อ
เอาแกะ
ปลา ตักเลยอันนี้คือ
ปลานิลหมันค่ะ
นี่ปลานิลหมันครับ
สองบาทที่สวย
ตัวละ
สองบาทจ้า
สองบาทตัวใหญ่คือกันอันนี้ปลานิลหมัน
ตัวโต ค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาในจ้า
ปลาในตัว
ปลาในตัวละเจ็ดสิบตังค์
ตัวละเจ็ดสิบตังค์
ร้อยห้าสิบตัวร้อยบาทค่ะ
นี่ครับ อัปเดตปลาให้ชมครับนี่วันนี้มาดูอันนี้คือปลา
ปลาใน
ปลาใน
ในทองในขาว
ตัวละ
เจ็ดสิบตังค์ร้อยห้าสิบตัวร้อยบาท
เจ็ด นี่ครับเยี่ยมยอดครับ
จ้ะอันนี้ห้าสิบตังค์นะคะตะเพียนตะเพียนขาวค่ะ
อันนี้คือปลาอะไร ตะเพียนขาวตัวละ
ห้าสิบสตังค์
ห้าสิบตังค์
สองร้อยตัวร้อยบาท
อ่าเยี่ยมยอดครับนี่สองร้อยตัวเท่าไหร่นะ
จ้า สองร้อยตัวร้อยบาท
ร้อยบาท อันนี้เป็นปลาดุกอุย นี่เอาเอาขึ้นมาคัดมาเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด อ่ะอันนี้ดารา เอา อ่าเอานี่นี่ครับนี่นี่ <laughs> อ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเบอร์โทรพันปลาได้นะ
นี่ครับ
ปลากดปลากดเยอะปลากดคือ
นี่ ครับครับ ปลากดเด
ปลากดเหลืองตัวละบาทตัวละแปดสิบตังค์
มีอยู่ อ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
ยังไม่เข้ามา
อ่าเดี๋ยวรอต้องรอสักพักหนึ่งกำลังจะเอาขึ้นมาเพิ่ม
อ๋อก็มีอยู่ปลากด
มีค่ะ
อืมปลาอย่างอื่นปลาจระเม็ดปลาอะไรมีไหมครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเพาะ
เพิ่งเริ่มพอจะมีหมดเลยปลา
มีค่ะมีค่ะ
ช่วงไหนที่มีครับ
อ่าน่าจะเป็นประมาณกลางกลางพฤษภาน่าจะได้ครบ
อ๋อกลางกลางพฤษภาจะ
มีกระโห้
อ่า
กระโห้ปลาจระเม็ดมีเพิ่มเติม
อ่าโหปลาจระเม็ดมี
ปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาแรด
ปลาแรด
อ่ะ
มีหมดเลย
มีค่ะปลาตองกายก็มี
อ๋อตองกายก็มี
มีค่ะ
อ๋อเยี่ยมยอดมี ปลาอย่างอื่นแปลกๆมีอีกไหม
อ่านอกเหนือจากนี้เนาะก็จะมีปลากดคัง
ครับ ปลากดคัง
ค่ะ ปลากดคังปลาเค้าดำ
มี ครับ
ปลาเค้าดำแล้วก็มีฉลามน้ำจืด
สลามน้ำจืดก็มี
ฉลามน้ำจืดก็คือปลาเทพาเนาะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะมีค่ะ
เยี่ยมยอดเลย
ช่วงช่วงกลางๆพฤษภาเป็นต้นไปโทรเข้ามาเช็คได้เลย
อ๋อเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรมีนะคะเบอร์โทร
เบอร์โทร
เบอร์โทรมี
อ๋อเดี๋ยวผมดูให้ครับผมได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับผมครับครับครับ
ซูมไปด้านบนได้ ค่ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ ครับวันนี้มาอัปเดตวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับที่ร้านทองพันปลาใครสนใจปลาเนี่ยผมให้ดูแล้วครับก็ทักมามีปลาแปลกๆมากมายช่วงนี้น่าจะช่วงพฤษภานี่เยอะเข้าฤดูฝนครับก็ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาให้ชมปลาอัปเดตปลาครับวันที่ยี่สิบเมษายนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับสวัสดีครับ